ครับสวัสดีครับ 12 เมษายน พ.ศ. 2563 ครับ ผมอยู่ที่ โตนเลซ่าน้ำยืนครับ พี่น้องคงเคยได้ยินคำว่าตนเลสาบ ตนเลสาบอยู่ที่ กลางประเทศกัมพูชาเป็นทะเลสาบน้ำจืดที่ใหญ่มาก 7,500 ตารางกิโลเมตร ที่กัมพูชา อารยธรรมในยุคนั้น สมัยพระเจ้าชัยวรมันที่หนึ่ง
นี่
มาถึงวันนี้
สวัสดีครับท่านอาจารย์วินิตครับ
ก็คือ โตนเลสาบ มีความเกี่ยวพันกับประเทศไทยอย่างไร อย่าลืมว่าอาณาจักร อารยธรรมของขอมตั้งแต่สกลนครลงมาสกลนคร ร้อยเอ็ดมหาสารคามกาฬสินธุ์ โคราชชัยภูมิสุรินทร์บุรีรัมย์ศรีสะเกษ เกี่ยวข้องกับสายน้ำใต้ดินที่เจริญรุ่งเรืองที่สุดในยุคพันปี ถ้าพี่น้องรู้จัก ปราสาทนครวัดนครธม พี่น้องต้องรู้จักตนเลสาบ
โตเลยสิ
ตนเลสาบนี้ เป็นการบริหารจัดการน้ำ ผิวดิน ให้เชื่อมโยงกับบาลายแล้วส่งลงใต้ดินลอดเทือกเขาพนมดงรัก สู่ตนเลสาบสู่นครวัดนครธมสู่ประเทศกัมพูชา ตนเลสาบเป็นแม่น้ำที่ เป็นบึงขนาดใหญ่ที่ มีน้ำเข้าทางใต้ดิน ผิวดิน จากเทือกเขาพนมดงรัก ในหน้าฝน ขออภัยในหน้าแล้ง หน้าฝน น้ำจากแม่น้ำโขงจะไหลย้อนขึ้นตนเลสาบ ยิ่งใหญ่มหัศจรรย์ครับวันนี้ผมอยู่กับคุณเฉลิมชัยประพันธาสวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
คุณเฉลิมชัยประพันธาผู้ที่ร่วมกันบุกเบิก บ้านไร้คลองผู้ที่ร่วมกันบุกเบิกธนาคารน้ำใต้ดินคำว่านามสกุลประพันธาผมบอกว่า เป็นคนเก่าคนแก่ที่นี่ไม่รู้พ่อแม่ พูดได้สองภาษานะครับนี่ ผมเห็นครอบครัวตระกูลนี้นะ พอมาเห็นแล้วผมบอกว่าเขาเป็นคนที่มีบุญมีบารมีมาก วันนี้ เราทำธนาคารน้ำใต้ดินที่บ้านห้วยแก้วปี58จำได้ไหม เราไปแก้ภัยแล้ง บ้านภัยแล้งแห่งชาติก็หายแล้ง
หมู่บ้านไผ่แล้งแห่งชาติหายไปแล้ว
หายไปแล้วไม่มีในความทรงจำแล้ว
ไม่มี
บ้านห้วยแก้ว
ครับ
เทศบาลตำบลศรีวิเชียรอำเภอน้ำยืนไม่มีคำว่าภัยแล้งอีกแล้ว
ครับ ปี 58ปี58
อยู่มาวันหนึ่ง คุณเฉลิมชัยก็คิดได้เฮ้ย ช่องน้ำกูนี่หว่า นี่นะครับมาจากโน้นนะครับ ห้ว
แสง
ห้วยแสง
ยแสงห้วย
ตาแดง
ตาแดง เป็นมุมน้ำที่ชาร์จมาแล้วยังมี
อาจารย์ครับมุมนี้ยังพูดอีก บึง200 ปี อยู่ที่นี่ครับ
ใช่ก็มุมนี้แหละ
ครับ
เพราะฉะนั้นห้วยแสงห้วยตาแดงนี่ ผมเห็นน้ำแล้ว เขาอยู่ไม่ได้ครับอยู่ไม่ได้ลงทุนกี่บาทครับ
ไม่ได้ลงทุนครับ
ไม่ได้ลงทุน เพราะฉะนั้นคุณอย่าคิดว่าฉันไม่มีตังค์ฉันไม่มีเงินทำยังไงจะมีธนาคารน้ำใต้ดิน ทำยังไงอ่ะ
เราต้อง ประสานกับคนที่เขาต้องการดินเราต้องการสระ
โอเค
ครับผม
แต่ขุดในทฤษฎีของเรา
ครับ
ขุดในทฤษฎีของเรานะครับ ไม่มีขอบบ่อนะครับ น้ำต่ำกว่าผิวดินไม่ถึง1 เมตร ไม่ถึง 1 เมตรนะครับนี่ประมาณ50
ครับ
เซน
อาจารย์ครับ ขอแทรกนิดหนึ่งเนื่องจากว่าเราไม่ได้ จ้างเขาขุดเนาะ ก็แล้วแต่ตามความสลบจึงไม่ได้เท่าไหร่แต่ว่าสะดือมีแน่นอน
ไม่เป็นไร
สะดือผมสั่งให้
ไม่เป็นไรขอให้ถึง หินอุ้มน้ำ
ครับ
ตอนที่ขุด ผมก็ไม่ได้มาเห็นหรอกเขาแอบขุดไง แสดงว่ามีความเข้าใจแล้วในปี58ปี
59ครับ
59เขาอยากจะมีน้ำก็ไปหารถที่จะขนดิน
ครับ
ใครอยากได้ดินมาเอาตรงนี้เลยไม่เสียดาย
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นก็เลยได้บ่อฟรีๆ
ครับ
ที่ผมบอกว่า มีคนตั้งชื่อ ตนเลซ่า
ครับ
คือเราไม่อยากจะเลียนแบบอารยธรรมขอมไง
ครับ
ตนเลซ่านี่มันมาทั้งทางผิวดินและทางใต้ดิน ไอ้โทษ ตนเลสาบน้ำผิวดิน จากพนมดงรักก็มาหน้
แม่น้ำโขง
าร้อนน้ำใต้ดินก็ผุดขึ้น หน้าฝนแม่น้ำโขงอัดเข้าโอ้ยปวดหัวเลย ถ้าใครรู้เรื่องของตนเลสาบนะครับทีนี้ น้ำผิวดินเราก็มานะนี่
ครับมาครับ
น้ำใต้ดินก็มานะนี่
ครับ
แล้วยังมี ห้วยแสงห้วยตาแดง
ครับ คือใคร
เป็นเครือข่ายที่จะ ส่งน้ำทางใต้ดินมาให้ตอนนี้ประสบความสำเร็จก็คือไม่ได้ลงทุนสักบาท อยากจะ พิสูจน์ความลึกหน่อยครับ
ครับ
หน้ากาก
ไว้
โอเค นะครับลองดูนะครับว่า59เริ่มมีน้ำ59เริ่มมีน้ำ60มีน้ำ61
ฝากครับ
62 63ก็มีน้ำอยู่ว่ามันจะแห้งแล้งหรือไม่
ตรงสะดือ ตรงสะดือน่าจะอยู่แล้วครับ
อารยธรรมเหล่านี้ อารยธรรมเหล่านี้ คืออารยธรรมของการบริหารจัดการน้ำ
ไม่แน่ใจแล้วโอ้นี่
บนผิวดินให้ไปอยู่ที่ใต้ดินครับ
สะดือ เดี๋ยว หาสะดืออยู่ครับเพราะว่าช่วงนี้มัน
59 มีน้ำแล้ว60
เขาขุดตื้น
61 62 63 5 ปี วันนี้ 12 เมษายน
น้ำเย็นไหมครับ
2563 ว่าน้ำจะแห้งแล้งหรือไม่
อุ่นๆครับ
ที่ผมบอกว่า
ไม่แน่ใจว่าสะดือตรงไหนนะครับ
ทำไมผมเรียกตนเลซ่า ก็บอกว่า
ตอนนี้ลึกกี่เมตรครับท่านเลขาครับ
ลูกหลานของอาจารย์จิมประพันธาผมได้สอนหมดทุกคน
ตอนนี้น่าจะ
3-4 เมตร
สอนตั้งแต่อรชร
3-4เมตรครับ มันมีที่ลึกที่ตื้นเพราะว่าตอนนั้นเนี่ย
อรพิน ประจวบ
น้ำมันออก
เราเอาแค่สะดือ
เฉลิมชัยเฉลิมศิลป์
แต่ผมไม่แน่ใจว่าสะดือ
อยู่ในพื้นที่ตรงนี้หมดเลย
บริเวณตรงนี้ครับสะดือ
น้ำพื้นที่ตรงนี้
เดี๋ยวหาสะดือ
คุณขุดที่ไหนเจอน้ำหมดครับ ขุดที่ไหนเจอน้ำหมดด้านล่างก็มีน้ำหมด
สะดือนี่เจอหินฉันให้น้ำด้วยเนาะ
ครับ
ผมไม่อยากจะอยู่บนความแห้งแล้ง ไม่อยากจะเอาน้ำจากน้ำยืนลงลำโดมแล้วไปท่วมจังหวัดอุบล สรุปว่าตั้งแต่ไร่นาฟ้าเอ็นดูของคุณ
เฉลิม
ไม่ใช่ ไร่นาฟ้าเอ็นดู พี่ชายใหญ่ ก็มีน้ำอยู่ที่บ้าน
คำละหงครับ
คำละหง
อยู่แถวนี้นะครับแต่ว่า
4-5 คนพี่น้องอยู่ในอาณาจักรของน้ำใต้ดิน
ไม่แน่ใจ สะดือผมมั่นใจว่าแถวนี้
นอกจากนี้นะครับลองชี้ไปครับ ชี้ไปมุมนี้มุมทดตาแดง กับห้วยแสงชนกันอยู่มุมนี้ มุมนี้สำคัญมากครับ ท่านนายอำเภอสุรชัยชวาลารัตน์ก็อยู่มุมนั้น ท่านไม่คิดอยากได้น้ำหรือไง ขุดเมื่อไหร่เจอน้ำเมื่อนั่น
อยู่แถวนี้นะ
สิ่งเหล่านี้
ผมไม่แน่ใจครับ
ตอนนี้ลึกกี่เมตรครับ
ตอนนี้น่าจะ 4
ประมาณกี่เมตร
แต่อาจารย์ครับสะดือมันประมาณอยู่แถวนี้แต่ว่า ตอนที่เขาขุด มันจะเป็นชั้นๆแต่ว่าผมให้เจาะสะดือประมาณ6 เมตร
ประมาณ4 เมตร
ครับ
มันก็อาจจะดิน
พื้นนี่ก็ต่างระดับมันมี3 เมตร4 เมตร5 เมตร
ครับแต่ไม่เป็นไรถือว่า5 ปีผ่านไป
ครับ
เดือนเมษาน้ำอยู่อย่างนี้หรือไม่
อย่างนี้ครับ
นี่นะครับ
อันนี้กลางเดือนเมษา
ก็คือการบริหารจัดการน้ำด้วยระบบธนาคารน้ำใต้ดิน
นี่มองลึกมองตื้น
เราจะต้องออกแบบว่าชั้นขุดตรงนี้
หา
มีน้ำเติมลงหรือไม่ต้องฝากน้ำต้องเก็บน้ำต้องรักษาน้ำผิวดินเมื่อฝนตก แล้วเชื่อมโยงกับลำห้วยเชื่อมโยงกับเครือข่าย แล้วส่งบุญกุศลให้กับพี่น้องที่อยู่ข้างเคียง มันจะไปโดยอัตโนมัติครับนี่คือเครือข่ายธนาคารน้ำใต้ดินที่จะเกิดขึ้น ทำแล้วได้ประโยชน์กับตนเอง ได้ประโยชน์กับเพื่อนบ้านที่อยู่ข้างเคียง ได้ประโยชน์กับชุมชนที่เราอยู่และได้ประโยชน์สูงสุด แม้กระทั่งเรา ไปอยู่ในโลกวิญญาณ กุศลนั้นยังได้รับ ตนเลซ่าน่าติดตามนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวผมข้ามหาสะดือเดี๋ยวก็ถ่ายคลิปสั้นๆ